สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาอธิบาย ประติมานวิทยาภาพสลักระเบียงคดทิศเหนือ ปีกทิศตะวันตกของปราสาทเบญเตียชมา สลักภาพเล่าเรื่องการเตรียมสงครามกอบกู้เอกราชนะครับ ข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์นะเมื่อตรีภวนาทิตเนี่ยก่อการกบฏสังหาร พระเจ้ายโสวรมันที่สอง แล้วก็ขึ้นเสวยราชที่เมืองพระนครเนี่ย แต่ราวปีพุทธศักราช 1708 มีข้อมูลจารึกจามนะฮะบันทึกว่าในปีพุทธศักราช 1709 พระเจ้าชัยอินทรวรมันที่4เนี่ย เดิมเป็น เสนาบดีในพระสำนัก ได้ก่อการกบฏสังหารพระเจ้าชัยหริวรมันที่1แล้วก็ขึ้นเสวยราชที่เมืองวิชัย นี่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยเลือกที่จะตั้งฐานที่มั่น ในอาณาจักรเมืองพระนครนะ แทนที่จะเสด็จกลับไปเมืองวิชัย ตรงนี้เราตั้งสมมติฐานว่าพระนางราเชนทรเทวีได้ตามเสด็จ แล้วก็ กองทหารจามเนี่ยได้สวามิภักดิ์อยู่กับพระเจ้าชัยวรมันที่7จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 1720 พระเจ้าชัยอินทรวรมันที่4เนี่ยได้ยกทัพทางเรือเข้ายึดเมืองพระนคร งั้นวิกฤตมันเป็นโอกาสให้พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ได้ทรงเป็นผู้นำในการกอบกู้เอกราชขับไล่กอง ทหารจามออกไปนะครับ ภาพสลักนะครับที่ ระเบียงคดทิศเหนือของ ปราสาทเบญเตียชมาเนี่ย ก็จะเป็นภาพสลักเล่าเรื่องนะฮะ กองทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย เตรียมทำสงครามกอบกู้เอกราช มันมีภาพสลักนะฮะ กองทหารเนี่ยสะสมเสบียงอาหาร มีการประชุม ราษฎรเพื่อเกณฑ์ชายฉกรรจ์เข้ารับราชการทหาร มันปรากฏมีภาพสลักสำคัญสองภาพนะฮะ สลักภาพเล่าเรื่องสรรเสริญพระนางราเชนทรเทวีกับ เจ้าชายสิริคุมารเนี่ยได้ช่วยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยทำสงครามกอบกู้เอกราช ภาพสลักที่หนึ่งนะฮะ สลักภาพเล่าเรื่องของทหาร จามกับทหารเขมรเนี่ย ออกไปคล้องช้างป่านะแล้วก็ควบคุมช้างเนี่ยนำมา เพื่อฝึกเป็นช้างสงคราม มันมีภาพสลักนะครับ ที่ขยาย รายละเอียดนะครับ ภาพสลักเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ยปรากฏที่ระเบียงคดชั้นใน ทิศตะวันออกปราสาทบายนสลักภาพเล่าเรื่องพระนางราเชนทราเทวีเนี่ย ทรงเสด็จ พระราชดำเนินออกไปคล้องช้างป่านะฮะ ปฏิมานวิทยาบอกเล่านะครับว่าพระนางราเชนทราเทวีเนี่ยทรงเป็นแม่ทัพ ออกไปบัญชาการคล้องช้างป่าพร้อมด้วยทหารจามและทหารเขมร นะ ทางซ้ายนะฮะท่าน จะพบภาพสลักของทหารจามกำลังคล้องช้างป่าอยู่ มันทหารจามเนี่ยแหละครับเป็นสื่อสัญลักษณ์ที่บอกนะครับว่า ภาพสลักของ เจ้านายสตรีชั้นสูงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือพระนางราเชนทราเทวี ส่วนด้านขวาก็ทหารเขมรกำลังใช้เชือก นะคล้องบังคับช้างนะฮะ สาระสำคัญ ครับ ของภาพสลัก นะมันอยู่ที่ด้านบน ซ้ายขวานะครับ มันสลักภาพนางฟ้า กำลังอัญเชิญเป็นสายเชือกประกำ ไปมอบให้กับหัวหน้าพานช้างที่เรียกว่าหมอเฒ่า สื่อสัญลักษณ์เชือกประกำช้างเนี่ยมันทำให้เราทราบว่าภาพสลัก ภาพนี้เล่าเรื่องของการคล้องช้างป่าเนี่ย เชือกประกำนะครับ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปทำจากหนังควาย เชื่อว่ามีผีบรรพบุรุษรักษา งั้นจึงมีพิธีกรรมไสยศาสตร์ต่างๆมีกฎนะฮะถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับพราหมณ์ นะจนเลื่อนระดับขึ้นไปเป็นหมอเฒ่านะ ผู้จะทำหน้าที่ออกคำสั่งจับช้างป่า เราจะรู้เรื่องราวของการคล้องช้างป่าในอดีตเนี่ยจาก เรื่องราวของชาวกุยในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมพบในเพจของการอนุรักษ์วัฒนธรรมจามนะชนชาติจามในอดีตนี้ก็มีความเชี่ยวชาญในการคล้องช้างป่าเช่นกันนะครับ ภาพสลักที่ปราสาทปันเตียชมานะครับ มันบอกเล่านะฮะว่าการจับช้างเนี่ยนะฮะเป็นการจับช้างที่เติบโตนะฮะใช้งานได้แล้ว มาฝึกเป็นช้างสงคราม ส่วนภาพสลักที่ปราสาทบายนนะครับ สื่อสัญลักษณ์นางฟ้าอัญเชิญเชือกประกำมันแสดงว่าการจับช้างป่า นะครับในครั้งนั้นเป็นงานรับใช้ราชการ งั้นหมอเฒ่านะฮะก็จะได้รับตำแหน่งประกำหลวง ซึ่งจะมีหน้าที่เป็นหัวหน้าของช้างป่า เพื่อที่จะนำช้างมาให้กับควานช้างแล้วก็ช้างพี่เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงดูฝึกนะครับเพื่อที่ให้ไปเป็นช้างสงครามประจำในกองทัพนะฮะ ปฏิมานวิทยานะครับ ภาพสลักที่พระนาง ราเชนทรเทวีประทับอยู่ท่ามกลางหมู่ทหารจามและทหารเขมรกำลังคล้องช้างเนี่ย มันทำให้เราเชื่อว่านะครับ พระนางราเชนทรเทวีเนี่ย ทรงเสด็จพระราชดำเนินออกไปคล้องช้างป่าด้วยพระองค์เอง ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจ สำคัญนะฮะแล้วก็คงจะเป็นที่เลื่องลือนะฮะ ว่าพระนางมีพระประสงค์ที่จะเร่งรัดจับช้างป่าจำนวนมากๆมาเป็นช้างสงครามเข้าประจำการในกองทัพเพื่อใช้ทำสงครามกับ กองทหารจามนะฮะ เรามาสังเกตนะครับนะฮะ แถวล่าง ตรงกลางภาพเนี่ยนะสลักภาพนะฮะทหารเนี่ยกำลังหุงหาอาหาร สังเกตนะฮะบนโต๊ะอาหารเนี่ยจะมีจอกเหล้าทำด้วยไม้ไผ่นะฮะ มันสื่อความหมายครับว่า สื่อความหมายของความเป็นแม่ทัพ นะครับของพระนางราเชนทรเทวี พระนางทรงมีเมตตาพระราชทานเลี้ยงสุราไพร่พลทหารที่เหน็ดเหนื่อยนะ นี่เรามาดูนะฮะในภาพสลักเนี่ยทางขวานะครับ จะมีทหารคนหนึ่งยืนขึ้นนะฮะถือถังน้ำนะครับ แล้วก็ลดราดน้ำลงไปดับ กองไฟ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คงมีเรื่องนะ ภาพนี้มันสื่อความหมายนะ การรักษาวินัยทหาร กองทัพต้องมีวินัยนะครับ งั้นภาพสลักภาพนี้มันจึงสื่อ เรื่องราวสาระของการคล้องช้างป่า แล้วก็ได้ถ่ายทอดนะฮะ ความเป็นแม่ทัพของพระนางราเชนทรเทวีว่าพระนางเนี่ยทรงกล้าหาญ ทรงวิริยะอุตสาหะ นะครับเอาใจใส่ไพร่พลทหาร ร่วมทุกข์ร่วมสุขเสมือนคนในครอบครัว งั้นพระนางเนี่ยจึงเป็นขวัญและกำลังใจของกองทัพดังนั้นนะครับ ไพร่พลทหารเนี่ยจึงพร้อมที่จะถวายงานร่วมเป็นร่วมตายด้วยความจงรักภักดีนะครับ เราจะพบนะครับ ภาพสลักของทหารจามกับทหารเขมรนะฮะ ไปทำหน้าที่เป็นควานช้าง นะครับ อยู่ในกองทัพ ของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะ ปรากฏทั้งภาพสลักที่ปราสาทบันเตียชมากับปราสาทบายน นะ ภาพนี้มันแสดงนะครับว่า ไพร่พล นะทหารควานช้างเนี่ยมันประจำการอยู่ในกองทัพช้างสงคราม ซึ่งอยู่ในบังคับบัญชาของพระนางราเชนทรเทวีนะครับ มาดู ภาพสลักที่สองนะ สลักภาพเล่าเรื่อง เจ้าชายสรินทกุมารนะฮะ นำพ่อค้าเปอร์เซียเข้าเฝ้าพระเจ้า ชัยวรมันที่7นะ ผม เล่าประสบการณ์ครั้งแรกๆเลย ผมเข้าใจว่า เจ้าชายสิรินคุมารเนี่ยนำ ข้าราชสำนักจีนราชวงศ์ซ่ง สังเกตที่หมวกนะคล้ายๆกับ หมวกของ พ่อบุญจิ้นนะ เข้าเฝ้าพระเจ้าชัยวรมันที่7นะ แล้วก็ผมก็มีความเชื่อนะครับในตอนนั้นว่า มันน่าจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาวุธ หน้าไม้กล นะฮะซึ่งเป็น อาวุธที่ กองทัพจีนเนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยสามก๊กนะฮะ ต่อมานะครับ ผมพบนะครับว่า บุคคลที่เข้าเฝ้าเนี่ยมีหนวดมีเครานะฮะแล้วก็สวมหมวกแขก เราจึงรู้ว่า เป็นชนชาติเปอร์เซีย นะงั้นผมเนี่ยเห็นด้วยผมเขียนเป็นภาพลายเส้นไว้ นะครับ ซึ่งนะครับ ข้อนี้สันนิษฐานเดิมเนี่ยก็ยังไม่หลงทางนะครับนะฮะ ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะ กองทัพมองโกลของจีนเนี่ยมันเคยลุกลานอาณาจักรโรมัน นะก็จึงเป็นที่มาของการเผยแพร่อาวุธหน้าไม้เนี่ยนะ เข้าไปยังตะวันออกกลางก็คือที่เปอร์เซียงั้นจึงสันนิษฐานนะครับหมายว่า พ่อค้าเปอร์เซียเนี่ยเป็นผู้นำอาวุธหน้าไม้ มาขายให้กับพระเจ้าชัยวรมันที่7มาตั้งคำถามนะครับว่าเจ้าชายสุรินทร์กุมารเนี่ย ไปมีความสัมพันธ์กับ ไม่ใช่พ่อค้านะสัมพันธ์กับชนชาติเปอร์เซียอย่างไรนะครับ นี่เราจะอ้างอิงนะครับอ้างอิง ภาพสลัก ที่ปราสาทบายนนะครับสลักภาพเล่าเรื่อง พระเจ้าชัยวรมันที่7กับเจ้าชายสิรินกุมารเนี่ย เสด็จไปทำสงครามในดินแดนจามเนี่ยนะครับ เราจะพบฮะ ที่ด้านล่างของ พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยเราจะปรากฏมีชนชาติจามอยู่ในกองมีชนชาติเปอร์เซีย อยู่ในกองทัพจามนะ สันนิษฐานนะครับ ว่ามันน่าจะไปเกี่ยวข้องกับ จารึกจาม นะ ที่บันทึกนะครับว่าพระเจ้าชัยหริวรมันที่1เนี่ยเคยเสด็จตามพระราชบิดาเนี่ย ไปลี้ภัยในต่างประเทศเนี่ย มันมีความน่าจะเป็นไปได้ว่าพระเจ้าชัยหริวรมันที่1เนี่ย เคยเสด็จลี้ภัยไปประทับอยู่ในอาณาจักรเปอร์เซีย นะครับพอจับประเด็นตรงนี้นะครับ นะฮะ เราจึงสันนิษฐานนะครับ ว่า สาเหตุที่ พระเจ้าชัยหริวรมันที่1เนี่ยไปประทับอยู่ในอาณาจักรเปอร์เซียเนี่ยมันจึงเป็นที่มาของทหารจามทหารเปอร์เซีย ที่อยู่ในกองทัพจามนะครับ แล้วตรงนี้มันยังมีประเด็นน่าพิจารณาอีกนะครับว่า พระนางราเชนทรเทวีเนี่ย ซึ่งภาพสลักมีสัญลักษณ์ประคองนกนะซึ่งบอกว่าพระนางราเชนทรเทวีเนี่ยเชี่ยวชาญการใช้นกพิราบนำสาร แล้วก็ใช้นกพิราบนำสารนะครับ ในกองทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะเราต้องไม่ลืมนะครับว่า ชนชาติอียิปต์เนี่ยโบราณ เชี่ยวชาญการใช้นกพิราบนำสารแล้วก็คงจะเผยแพร่เข้าไปในตะวันออกกลาง จึงมีน้ำหนักสันนิษฐานได้ว่านะครับพระนางราเชนทรเทวีเนี่ยเคยเสด็จ ติดตามพระเจ้าชัย หริวรมันที่1ไปประทับที่เปอร์เซีย นั้นจึงเป็นที่มาของการเรียนรู้เทคนิค ในการเลี้ยงนกพิราบนำสารนะครับ มันมีข้อสังเกตนะครับ เราจะพบนะครับ ภาพสลักที่ระเบียงคด ทิศใต้ของปราสาทบายน มันสลักภาพเล่าเรื่องนะ กองทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ขนอาวุธหน้าไม้กลและอาวุธขว้างเต็มอัตราศึก ซึ่งเราเชื่อว่านะครับกองทัพเขมรเนี่ย ขนอาวุธหน้าไม้กลและอาวุธขว้างเนี่ยประจำการทั้งบนช้างสงครามแล้วก็ยานขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย ไปเพื่อไปทำสงครามยุทธนาวี นะ ผมเคยบอกนะครับว่าเรากำลังศึกษาประวัติศาสตร์ในฉบับของ พระเจ้าชัยวรมันที่7นะ ภาพสลักนะครับ เจ้าชายสลินทกุมาร นำพ่อค้าเปอร์เซีย เข้าเฝ้าพระเจ้าชัยวรมันที่7ที่ปราสาท บันเตียชมาย ถ้าใครได้ไปอ่านปฏิมานวิทยาภาพสลักที่ปราสาทบายน จะรู้ว่า ภาพสลักที่ปราสาทบันเตียชมายเนี่ยสลักขึ้นเพื่อสรรเสริญ เจ้าชายสลินทุกุมารว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมวางแผน ในการนำอาวุธ หน้าไม้กลและอาวุธขว้าง นะครับไปใช้เฉพาะกิจนะฮะ ไปทำลายกองเรือจามจนสิ้นซากในสงครามยุทธนาวี เชื่อหรือไม่ก็เชิญชวนท่านติดตาม ตอนต่อไปนะครับ ถ้าท่านมี ข้อคิดเห็นข้อสงสัยข้อเสนอแนะนะครับ กรุณาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นจะขอบคุณยิ่งนะครับ สวัสดีครับ